สาวจอดรถไม่เก่ง หนุ่มโมโห ชกฟันร่วง คำเตือน ถ้าคุณพบชายรายเนี้ยขณะจอดรถ ล็อกรถให้เร็ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คนขับสาวจาก Lyft สร้างความรำคาญให้กับชายรายเนี้ยมากซะจนเขาต้องเคาะฟันหน้าของเธอออกด้วยกำปั้นสุดโหด แทรี่คนขับสาวรายเนี้ยกำลังพยายามจะจอดรถในแบบที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ชายที่ถอยเข้าจอดข้างๆเธอเห็นเข้า รู้สึกไม่สบอารมณ์ ก็เลยเริ่มโวยวาย ผู้โดยสารของแทรี่ได้เดินเข้าไปในสถานีบริการน้ำมัน Arco เพื่อขอความช่วยเหลือ ในขณะที่แทรี่เริ่มบันทึกวิดีโอของชายที่ดูเหมือนจะโมโหแบบยั้งไม่อยู่ เขาตะโกนเสียงดังว่า อยากจะถ่ายผมเหรอ แล้วก็ชกเธอจนลงไปกองที่พื้น ก่อนที่ชายขี้ยัวรายเนี่ยยังจะตามไประรัวหมัดต่ออีก จนฟันหน้าของแทรี่กระเด็นกระดอนออกมา ตำรวจกำลังตรวจสอบเหตุการณ์และตามล่าตัวชายผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่